โตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินัง
ทินัง
วัตเมธานัง
วัตเมธานัง
จตุปัจจยทานัง
จตุปัจจยทานัง
สัปปริวารัง
สัพปริวลัง
ปริสุทธัง
ปริสุทธัง
อาสวะ
อาสวะ
ขยาวหัง
ขยาวหัง
นิพพานะปัจจโยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ทรัพย์ของข้าพเจ้า
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ได้มาโดยบริสุทธิ์
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระพุทธ
ขอบูชาพระธรรม
ขอบูชาพระธรรม
ขอถวายแด่พระสงฆ์
ขอถวายแด่พระสงฆ์
จิตใจจำนง
ใจจำนง
ตรงต่อพระนิพพาน
ตรงต่อพระนิพพาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
จตุปัจจัยไทยธรรม
จตุ ปัจจัยเชธรรม
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงโปรดรับ
จงโปรดรับ
นั่งตรงนี้ให้ทุกท่านเลยครับหลังจากนั้นก็ เตรียมรับพรกรวดน้ำ